มาชมรุ่นเล็กกันบ้างครับเพื่อนๆรุ่นเล็กเนี่ยหลายๆคนหลายๆคนสงสัยหลายๆคนสงสัยว่าปีหกหนึ่งหรือปีหกศูนย์ที่ผลิตน้อยกันแน่คำตอบผมตอบเลยตรงนี้คือปีหกศูนย์นะครับเพื่อนๆที่ผลิตน้อย ในการจำนวนการผลิตที่ชัดเจนที่สุดคือปีหกศูนย์จะผลิตน้อยที่สุดนะครับผมส่วนปีหกหนึ่งทำไมถึงได้รับความนิยมกว่าเพราะว่าปีหกหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นปีเดียวกันกับ เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับของรัชกาลที่หกนะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งเลยหายากที่สุดนะครับมีการเช่าหาสูงที่สุดก็คือหนึ่งบาทปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดเลยทำให้เหรียญสลึงเนี่ยไปจับคู่กับเหรียญหนึ่งบาทเลยได้รับความนิยมนะครับแต่ถ้าตามปีผลิตจริงๆนี่คือปีหกสิบผลิตน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆฟังผมไว้นะปีหกสิบนี่ผลิตน้อยที่สุดนะครับเป็นเนื้อเงินสลึงนะครับขนาดเล็กนะครับ ขนาดน่าจะประมาณเหรียญหนึ่งบาทหรือว่าเหรียญสองบาทประมาณนี้นะเพื่อนๆผมไม่ได้ผมไม่ได้วัดชัดเจนนะผมประเมินจากสายตาผมนี่แหละนะครับ อ่าก็เลยผมจะบอกว่า รุ่นสลึงเนี่ย ถ้าเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดจะเป็นปีหกสิบนะครับ เป็นปีหกสิบเลยนะครับ แต่ถ้าความสวยงามนั้นเหรียญไหนสวยที่สุดเหรียญนั้นก็คือความนิยมที่สุดครับเพราะว่าเหรียญกษาปณ์เนี่ยเขาเน้นที่ความสวยงามนะเพื่อนๆไม่ได้เน้นว่า เป็นเหรียญเก่าอายุเก่าไม่ใช่นะครับเน้นหนึ่งเลยความสวยงามนะครับ อ่าเหรียญสวยงามเนี่ยสวยสุดๆเนี่ยอาจจะมีความนิยมเป็นที่ต้องการมากกว่าเหรียญ ที่หายาก ก็ได้นะครับถ้าเหรียญที่หายากนั้นไม่สวยนะเขาก็ต้องมองเหรียญที่ อาจจะผลิตเยอะแต่ว่ามันสวยจังเลยนะครับสวยแบบสุดๆเลยเขาจะเอ็นเอียงไปทางนั้นก็คือเน้นสวยเป็นหลักนะครับเพื่อนๆแต่ผมจะบอกถึงจำนวนปีที่ผลิตนะครับว่าอันไหนเป็นตัวติดตัวติดก็คือจำนวนที่ผลิตน้อยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยตัวติดคืออะไรนะครับเหรียญตัวตัวติดนี่คือตัวที่เป็นรุ่นที่ตัวติดอันดับผลิตน้อยนะครับเขาเรียกเหรียญตัวติดนะครับนี่อย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญตัวติดนะครับเพราะผลิตน้อยแต่ว่าสภาพนั้น ก็ยังไม่ได้สวยมากนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ได้สวยมากนะครับถามว่าการเช่าหาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรุ่นนี้การเช่าหาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆหลักสิบหลักร้อยเลยนะครับผมคือเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆต้องต้องยอมรับก่อนว่าหนึ่งน้ำหนักของเหรียญน่ะ ถ้านำไปหลอมไปอะไรนะมันก็ มันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อนๆไม่ถึงร้อยอ่ะเอาง่ายๆนะเพราะน้ำหนักเขาน้อยนะครับเออเพราะฉะนั้นการเช่าหานั้น บางทีนะครับผมต้องเน้นความสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมย้ำตลอดนะครับเพื่อนๆส่งมาบางทีผมไม่ได้ตอบเพราะหนึ่ง หนึ่งมีจำนวนน้อยสองสภาพเหรียญยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องเน้นสภาพที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับในการเช่าหาแต่ละครั้งนี่มันเป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานหลักเกณฑ์แบบพื้นฐานเลยนะครับในการเช่าหาของทุกที่นะครับเพื่อนๆผมย้ำเลยว่าทุกที่นะครับ เป็นแบบนี้หมดนะครับ แต่ถ้าให้เพื่อนๆทำใบทำใบรับรองเมื่อไหร่อันนั้นคือไม่ใช่แล้วนะครับเพื่อนๆต้องต้องรีบถอยให้ห่างนะครับอ่าอันนี้ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีเหรียญสวยๆอีกเหรียญให้รับชมกันนะครับ